ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เป็นวันแรกใช่ไหมที่จะได้เข้ามอ เออ วันนี้เป็นวันแรกที่จะได้เข้ามอ ซึ่ง อันนี้ก็เทอม2แล้วทุกคน
เปิดเทอมวันแรก เอ้ยเปิดเทอมวันที่สอง
ใช่ เปิดเทอมวันที่2แล้วก็เทอมที่2ด้วย เราจะมาดูกันค่ะ ว่างานจะเยอะแค่ไหน <laughs> ดูจากเมื่อวานทุกคนรู้ไหม เมื่อวานคือเปิดเทอมวันแรกแต่ได้งานมาประมาณ 3-4 ชิ้นได้อะ
เลย
ใหญ่อะเอ้ยใหญ่อะ เหนื่อยอีก
เออ
แล้วเราจะมาทุกคนไปเข้ามาพร้อมๆกับเราเลยค่ะ ทาดา จ้า
ขยับมาหน่อยก็ได้เพื่อ ประมาณสัก7-8 คนนะครับโอเค อ่ะ
ทุกคนเราเรียนเสร็จแล้วค่ะเฮ้ยอะไรอะอะไรแดงๆตรงนั้นอะอะไรแดงๆนั่นนั่นแหละแต่ไม่เป็นไรทุกคนเราเสร็จแล้วค่ะ แล้วค่ะ <laughs> ไปบ้าไปเถอะเรากำลังจะไปกินข้าวกันค่ะทุกคนเสร็จแล้วนะคะกับคาบแรกของเรา ไปกันค่ะไปกินข้าวกันค่ะทุกคน
อะไรอะคืออะไร
<laughs> ทุกคนเรากำลังจะไปคาบบ่ายกันค่ะทุกคน ซึ่งมันอยู่ชั้น7ใช่ไหมโอเคไปแล้วก็ไปค่ะ เอาไป go go อะไรเนี่ยทุกคนเราถึงชั้นเรียนแล้วนะคะ ไปดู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 เฮ้ยค่ะหน้าผากกูหายแดงแล้วใช่ไหม
อืม
เย้ โอ
โอ้โห
้
หน้ามาไปหมดเลย
จบแล้วค่ะทุกคนวันนี้เราไม่มีอะไรเรียนต่อแล้วค่ะ เพราะงานก็ท่วมหัวเลย
เรียนน้อยงานเยอะ
ใช่ทุกคนเรียนน้อยงานเยอะ เวลาน้อยงานเยอะ <laughs> ทุกคนคะตอนนี้เราเลิกเรียนกันแล้วค่ะแล้วก็มาอยู่กันที่สระแก้วของมหาวิทยาลัยศิลปากร ดาดา ดีมากที่วันนี้ไม่มีแดดทุกคน ก็เอาเป็นว่าจบแล้วนะคะกับ1วันแรกที่เข้ามาของมหาวิทยาลัยศิลปากรค่ะขอบคุณที่ทุกคนรับชมถึงตอนนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะก็จะแบบไปแชร์ทุกอย่างเลยที่ น่าแชร์นะคะ โอเคบ๊ายบายเดี๋ยวทุกคนแต่คือจะบอกว่าการที่เรามาเรียนอะมหาลัยคือแบบ save พวกเราทุกอย่างเลยนะคือแบบได้มาเรียนแค่ 25% ไม่ถึง on-site แค่ 25% แล้วที่เหลือก็ออนไลน์ ซึ่งใช่ซึ่งแล้วทุกคนก็ต้องมีผลตรวจ ATK เพื่อความปลอดภัยของทุกคนนะคะ โอเคจะไปเลยนะคะทุกคนบ๊ายบาย ติ้ง